อื้อหือมากันแล้วครับกับตัวอย่างเต็มๆของ Godzilla versus Kong ที่เห็นได้ว่าโคตรมันทะลุถึงใจ แต่ว่าที่เราดูในตัวอย่างนี้ เราจะเห็นได้ว่า Godzilla มาเป็นตัวร้ายมาถล่มเรือ และคิงคองเป็นพระเอกต่อยหน้าก็อตซิลล่ากระแทกจนก็อตซิลล่าตกเรือไป และจบด้วยเอาขวานเนี่ยมาฟาดครับ และวันนี้เรามาวิเคราะห์ตัวอย่างกันดีกว่าครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้เลยครับ เริ่มต้นจากมนุษย์จับคิงคองขึ้นมาบนเรือ เห็นได้ว่าโดนจับแน่นอน โดนมัดซะแบบนี้ แต่ว่าถ้าอ้างอิงจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง จะเห็นได้ว่าคิงคองนั้นโดนกล่อมให้หลับครับแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว และโดนขนส่งด้วยแพขนาดใหญ่ครับ ส่วนภาคนี้จับคิงคองขึ้นมาบนเรือ ซึ่งก็น่าจะมีเหตุผลบางอย่างครับที่จับคิงคองตัวนี้มา และมีเด็กสาวที่สามารถสื่อสารกับคิงคองได้ แต่ว่าอยู่ดีๆครับก็อตซิลล่าก็มาถล่มเรือเฉยเลยครับ อะไรกันเนี่ยทำไมรอบนี้มันแปลกๆเป็นแบบนี้ได้ยังไงแต่ว่าถ้าเกิดเราย้อนไปในปี สองพันสิบสี่ นั้น พี่ก๊อตแกหลบเรือไม่ทำร้ายเรือครับ โอ้โหยซึ่งนายเนี่ยเป็นคนดีเหลือเกินน่ะ แต่ว่างานนี้ไม่ใช่ครับ ซึ่งพี่ก๊อตเนี่ยคงจะหงุดหงิดที่ไปโจมตีใส่มันครับ มันก็เลยทำลายเรือแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว หรือด้วยเหตุผลบางอย่างครับ ที่ทำให้มันต้องทำแบบนี้ ซึ่งแบบนี้ก็ทำให้พี่คองเนี่ยตื่นตระหนกตกใจ และมองไปที่น้ำแล้วอยู่ดีๆก็อตซิลล่าก็โผล่ขึ้นมาจากน้ำแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวทำให้เกิดการปะทะกันบนเรือขนาดใหญ่ ซึ่งเห็นได้ว่าก็อตซิลล่าโดนอัดร่วงลงไปแล้วครับ แต่ว่าก็อตซิลล่าก็ไม่ยอมแพ้หรอก ก็อตซิลล่าได้ปล่อย Atomic Breath จนคิงคองนั้นกระโจนลงน้ำครับ แต่ว่าถ้าเกิดอ้างอิงจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง คิงคองที่โดยสารจากแพขนาดใหญ่ พี่แกดิ้นครับ เพราะว่ากูตื่นแล้ว สุดท้ายเนี่ยมนุษย์เนี่ยต้องระเบิดแพทิ้งครับ จนมันเนี่ยตกน้ำและว่ายขึ้นฝั่งไปครับ ซึ่งต่อมาเนี่ยมนุษย์ได้จับทั้งสองตัวอย่างก็อตซิลล่าและคิงคองเนี่ยมาปะทะกันครับ ซึ่งทั้งสองเนี่ยต่อสู้อย่างดุเดือดเลือดพล่าน แต่สุดท้ายเนี่ยพวกมันเนี่ยตกน้ำไปทั้งคู่เลยครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นภาคนี้ พี่คองไม่ได้มามือเปล่าครับ เข้ามาพร้อมกับขวานที่คล้ายกับ Stormbreaker ของทอ ซึ่งขวานนี้ไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับ มันสามารถกัน Atomic Breath ของก็อตซิลล่าได้ และฟาดเข้าอย่างแรง แบบนี้ก็อตซิลล่าจะสู้พี่คองได้ไหมเนี่ย แต่ว่าศัตรูที่แท้จริงไม่ใช่สองตัวนี้ครับ แต่ว่าคือ เห็นได้จากตัวอย่าง สี่ วิแรกครับ จะเห็นได้ว่ามีหัวที่เป็นเหล็กๆขนาดใหญ่ โครงสร้างหน้าตาคล้ายกับก็อตซิลล่าเหลือเกินครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าตามวิกิจะบอกว่านี่คือเมกากอตซิลล่าครับ ซึ่งเมกากอตซิลล่านั้นปรากฏตัวครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ที่เห็นได้ว่ามันได้ปลอมตัวเป็นก็อตซิลล่าและออกอาละวาดไปทั่วเลยครับ ต่อมามันได้เข้าปะทะกับแองกิลัสและต่อสู้กันอย่างดุเดือดเลือดพล่าน แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยแองกิลัสเนี่ยก็พ่ายแพ้แถมโดนฉีกปากแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวโถ และคราวนี้ก็อตซิลล่าตัวจริงต้องมาปะทะกับเจ้าตัวปลอมนี้ซะแล้ว นั่นไงมันเริ่มเปิดเผยตัวมาแล้วเอาล่ะใช้ Atomic Breath จัดการมันเลยแน่นอนครับว่ามันคือเมกากอซิลล่านั่นเองครับ <laughs> แหมบังอาจทำให้พี่ก๊อตเนี่ยเขาเสื่อมเสียชื่อเสียงเลยหรือว่าที่ก็อตซิลล่าเปลี่ยนไปหรือเหตุการณ์ที่เล่นงานเรือและถล่มเมืองคือผลงานของเจ้าเมกากอซิลล่าหรือเปล่าครับอันนี้ไม่แน่ใจนะครับถ้าเกิดว่าเราอ้างอิงจากสมัยก่อนจะสรุปได้ว่าเมกากอซิลล่าได้ปลอมตัวเป็นก็อตซิลล่าเข้าเล่นงานเรือและทำลายเมืองอย่างบ้าคลั่งหรือเปล่าหรือไม่ก็ก็อตซิลล่านั่นเองแหละครับที่ทำลายเมืองแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเพราะโดนมนุษย์เนี่ยควบคุมหรือเปล่าและเมกากอซิลล่าก็มาเปิดเผยที่หลังครับว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังทุกอย่างหรือไม่ก็เป็นพี่คองนี่แหละครับที่แข็งข้อต่อราชาสัตว์ประหลาดอย่างก็อตซิลล่าทำให้พี่ก๊อตนั้นต้องลงมือกำลาบเจ้าคิงคองให้สำนึกตัวซะบ้างเป็นไปได้หลายทางครับและนี่เป็นทฤษฎีคาดเดาเล็กๆน้อยๆเท่านั้นครับยังไม่ละเอียดอะไรมากมายอย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ครับถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยมีคนแชร์ครบห้าคนเมื่อไหร่เนี่ยเราเนี่ยจะให้คุณแจ๊ดเนี่ยอมสะดือหมา ไปอมด้วยมึงอะ